ค่ะสวัสดีค่ะค่ะมื้อนี้ไทยเลยกาพาเข้าป่าหาเห็ดนะคะ เดี๋ยวเรามาลุ้นนำกันว่าอีได้บอนะคะมื้อนี้ไทยเลยมากับน้องมาม่าค่ะ เดี๋ยวตามมาเลยค่ะเบิ่งว่าอีได้บอนะคะมื้อนี้น้องมาม่าเป็นตากล้องนะคะมื้อนี้มากับน้องมาม่าสองคนค่ะมื้อนั้นไทยเลยก็มาแต่ว่ามันบ่ค่อยได้นะคะบ่ค่อยออกเฮียมื้อนี้ก็เลยมาเบิ่งอีกเฮียนึงนะคะ ว่าเห็ดตะไคอีออกบอนะคะมื้อนั้นได้สองดอกค่ะ เดี๋ยวมาดูตรงนี้ก่อน เมื่อวานฝนบ่ตกค่ะ เมื่อวานฝนไม่ตก ก็เลยมาดู ไม่ออกเลยบ่มีอันเนี้ยไม่มีเลย เดี๋ยวเราไปหาเบิ้งบ้งไม้ค่ะเราก็จะมาหาดูบ้งเห็ดนะคะนะคะ ตอนนี้เราก็เจอแล้วหนึ่งดอกสวยๆ นี่ค่ะ ดอกดอกแรกแหกหมาน นี่ นี่นะคะได้ดอกแรกนะคะไปหากันต่อค่ะ สองดอก เมื่อนั้นไทยเลยมาบ่ได้จักดอกค่ะ นี่สวยมาก สองดอกใหญ่ๆเลย ว้าว อันนี้ดอกที่สองของเรา อันนี้ดอกที่สองนะคะโอ้งาม ดอกงามดีมาก สองดอกแล้ว นี่ดอกที่สาม นี่ก็ได้กินอยู่นะคะ สามดอกพอเจียวเลย นี่ได้สามดอกแล้วค่ะ ไปต่อค่ะ นี่นี่คือผลไม้ป่าค่ะ บ้านไทยเลยเอิ้นว่ามักตนนะคะ มักตน อันนี้เป็นลายค่ะ ปีนี้เป็นทุกต้นเลย อร่อย หวานหวานนะคะ หวานอมเปรี้ยว แซ่บค่ะเนี่ยผลไม้ป่า ปีนี้เป็นลายนะคะ แต่ละต้นกระดกนี่เดี๋ยววันนี้เราอีกเก็บไปกินนะคะ อันนี้มีวิตามินซี เดี๋ยวให้ดู นี่ นี่ค่ะ แซ่บอยู่นะคะ เดี๋ยวเราอีใส่ถุง เก็บใส่ถุงไปกินที่บ้าน เป็นลายอยู่ค่ะ เป็นทุกต้นเลยนะคะ ตามป่าแต่ว่าต้นเขาอีสูงเลยต้นบเตี้ยนะคะ นู่นมาม่าไทยเหิงต้นให้ท่านผู้ชมเบิ่งได้ข้างบนอะข้างบนสูงๆนู่นนะ
เออ
เห็นบ่
รักเหนียงตา
เออ เดี๋ยวส่องไปทางอันเดดว่า มันเลี้ยมตา นี่เดี๋ยวเราเอาไปฝากพ่อใหญ่นะคะมัน พ่อใหญ่อยู่ที่บ้านโอ้ย ลวก นี่
บ่ค่อยยังเลยก็เฮีย
น้องมาม่าไม่เคยกินนะคะ แต่อร่อย ข้างในมันมีน้ำนะคะ อร่อย บางต้นก็อีบ้านบางต้นก็อีส้มนะคะ
อันนี้มันยังพูดเจ้านะ
ฮะ เนี่ยก็
น่านะ
อันนี้ ดูอันนี้ยังไม่สุกแค่ค่ะ เขาก็เป็นลักษณะนี้ถ้าสุกเขาก็ อ่าเปลือกเขาอีแตกออกนะคะแล้วก็เป็นสีสีเหลืองนะคะสีส้มๆต้นน้อยต้นใหญ่เป็นเลือดเป็นเบิดเลยนะคะ นี่ ไปเราไปหาเห็ดต่อค่ะ นี่เขาก็พออีกแล้วค่ะเมื่อนั้นไทยเลยมาบุ้งนี้ไม่ได้จักดอก นี่ ว้าว กำลังเริ่มหมานนะคะตอนนี้ไทยเลยให้น้องมาม่ารออยู่ เพราะว่าเข้าเหนื่อยนะคะ ให้เข้าไปนั่งพักก่อน นี่ หนึ่งดอก พรุ่งนี้มา เมื่อนั้นบอหันออกแล้วนะคะ แล้วก็อีก จุ่มหนึ่งค่ะ นี่ สวยๆเลยจุ่มนี้ นี่ค่ะ นี่เขาก็ได้ซ้ำนี้อยู่ค่ะ ค่ะเห็นนะไข่ นี่ ดูสิแก่หรือยัง นี่ค่ะ วันนี้ร้อนมากโอ้ มันเป็นจะเอาแล้วดิเอาไว้มันเป็นจะ เอาไม่ได้ละ ตอนนี้เขาก็เจออีก นะคะเห็นนะไข่ โอ้ หรือว่าเข้ามาห้าแล้วโฟ เข้ามาห้าแล้วบ้างค่ะ เข้ามาห้าแล้วเนี่ย ไป ตอนนี้เขาก็เจออีกแล้วนะคะเห็ดหน้าไข่ นี่หนึ่งจี นี่ค่ะ อีกดอกหนึ่งตะกี้นี้ สองดอกท่านมีคนห้าแล้วพวกนี้เขาไม่ได้มาเบิ่งค่ะ
แกงแล้ว
มันเท้าเลย เท้าดอกเนี่ย
นายยังนะ
ไป ให้แป้งมา ไปหางหุ้น ไปเบิ่งหางหุ้นกัน แป้ง แป้ง ค่ะเห็นนะคะ นี่เดินไกลมากกว่าจะได้นะคะ ยังไกลจังค่ะ ตอนนี้เดินไกลมาก เจอเห็ดตะไคอีกสองจี นะคะ ว้าวกำลังงามเลย นี่ ตอนนี้ไทยเลยได้จีมันประมาณสามสี่จีนะคะ นี่กระตาเขาก็ได้สำนี้แล้วค่ะ เดี๋ยวไปหา กันต่อ นี่เขาก็เห็นอีกจีนึงค่ะ นี่เห็ด เห็ดโคนไก่น้อยลายจังค่ะเนี่ย นี่โอ้อันนี้งามมาก อันนี้ดอกงามจัง กำลังเริ่มออกค่ะ ตอนนี้เขาก็มาอีกป่าไม้นะคะปีนี้รกมาก รกจังค่ะ นี่ นี่นะไข่ค่ะ ได้บ่ โอ้ยได้อยู่ ได้อยู่ แต่ดอกบงามปันใด มันซะซะ อยู่รวมพวกนี้ก็มีค่ะ ไหน เออ จะเห็นอยู่นี่เนี่ยดอกหนึ่งค่ะ เอาหุ้นก่อนเลย หันดอกหนึ่ง นี่อีก ปลาหกหกค่ะ นี่อันนี้ก็ได้อยู่ แข็งอยู่ โอ้ยไม่ยังกินละได้อยู่ หาต่อ นี่ดอกหนึ่งค่ะ พรุ่งนี้ปลาหกแต่ก็ออกดีอยู่นะคะ แกดิ โอ้ยบ่ได้ละ เป็นเชื้อ นี่อีกดอกหนึ่งค่ะ แต่ปลารกมาก บุ้งนี้ได้หลายดอกเติบค่ะ นี่อีกดอกหนึ่ง ได้ปะ โถ เสื้อผ้าเอาปะ เอาหรือไม่เอา เอาปะ เอาเอามันนะเอาให้มันเป็นเสื้อ นี่อีกดอกหนึ่ง อันนี้งมอยู่ หาเบิ่งอีกด้วย อืมเดี๋ยวไล่ตกดอกเติบ แก่หรือยัง
ดอกแกงแล้วว่าทำไม
อืม นี่จีนึงค่ะ มาม่าถ่ายยัง นี่ นี่ค่ะ มุ้งนี้ได้ลายลายดอกเติบค่ะ เดี๋ยวไปหากันต่อค่ะ นี่อีกดอกหนึ่งค่ะ ชันมาก มุ้งนี้บอกค่อยออกดีปีกายนี้ แต่ปีนี้เออออกอยู่ค่ะ
ห้องขอ
นี่
ห้องก็
อ๋อนี่หนึ่งดอก นึกว่าอีบ่ได้ นะคะ โอ้แก่หรือยัง โอ้โหเอาบ่ได้ละ มันเป็นเตี้ย
อืม
โอ้นี่ก็บ่ได้ น้อยโพด ทำโพดตอนนี้เขาก็เจออีกดอกหนึ่งแล้วค่ะ เห็นนะคะ นี่ ดอกใหญ่มาก นี่ค่ะดอกหนึ่ง ดอกเดียวก็พอกิน นี่ นี่กำลังงามเลย นี่ ได้ดอกเดียว นี่เขาก็เจออีกแล้วค่ะดอกหนึ่ง เห็นนะใคร กว่าจะได้แต่ละดอกอะโอ้เดินไกลมากเมื่อนี้เดินไกลมากค่ะ นี่ นี่จีเห็นนะใครค่ะ อันนี้โดนหัวเย็บไปจีนึง ว้าวอันนี้จีใหญ่จัง เนี่ยค่ะ นี่เขาก็ได้ซ้ำนี้ค่ะ ค่ะตอนนี้เขาก็เจออีกดอกนึงค่ะอยู่ปลาหัว ปลาเลี้ยงหัวของน้าค่ะ นี่โอ้นี่จีหนึ่ง ดอกงามๆนี่หนึ่งจี ดีหัวบ่มาเย็บ วัวไม่มาเหยียบ นี่ว้าว อันนี้ดอกงามอยู่ นี่ค่ะอยู่ไฮไฮคิง ของพี่สายไทยเลย อยู่ไล่ไทยเลยนี่หนึ่งดอก ลองพูดอีก เดี๋ยว เห็นจีมดูนี่ก่อน เดี๋ยวนะ นี่จีมนะ นี่หนึ่งจี นี่สามดอกทางนี้ โอ้จีฮอป เข้าบอดอกนะ
บ่
ทุกหัวอีกดอกหนึ่งอะ อะไรก่อน ทุกหัวจีหนึ่งอะหัว ฮะ โอ้นี่จีจึงอีจีจึงจีหนึ่ง นี่ อันนี้อยู่ไฮคิงค่ะ นี่ได้ไหมโอ้ได้อยู่ เกือบเท่า นี่ดอกหนึ่ง จีหนึ่ง จีน้อย เกือบพอได้ลงมาเบิ้งนะ โอ้ไม่ยังอ่ะ นี่ จีอีก อีกดอกหนึ่งค่ะ ปลารก มันคิงขึ้นแล้ว นี่ พรุ่งนี้พี่สร้างเหมาได้เป็นกระตานะคะ แล้วก็ได้เข้าใส่ลาย หักแล้วนะดอกนั้น นี่ นะครับ ไปเตะก่อน อันนี้ก็อีกดอกหนึ่งค่ะอันนี้ดอกงามดีมาก นี่ นะคะ อันนี้ได้ลายลายดอกเติบนะคะ ลายก็ไปหาอยู่ป่า ค่ะสำหรับเห็ดนะไข่เขาก็ได้ซ้ำนี้ค่ะมื้อนี้ นี่กับน้องมาม่าค่ะ นะคะก็ได้พอกินอยู่นะคะแล้วก็มาได้ไล่ตอนที่อยู่ไฮ อ่าไฮคิงของ พี่พี่ชายไทยเลยนะคะ นี่ ไฮคิงของพี่ชายไทยเลยนะคะนี่ก็ได้ไล่เติบค่ะ นี่ก็ได้พอกินอยู่นะคะแต่ว่าดอกบ่ค่อยงามบันไดนะคะเพราะว่าฝนตกใส่ค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะฝากกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ไทยเลยน้องมาม่าแล้วก็น้องฟอร์จูนเด้อค่ะขอบคุณหลายๆสำหรับผู้ที่เข้ามาติดตามชมแล้วก็คอยให้กำลังใจไทยเลยมาด้วยดีตลอดนะคะขอบคุณหลายๆค่ะพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย